แฟร์นันเดสขอโทษเทนฮากยอมรับฟอร์มแย่ทำกุนซือถูกปลด บรูโน่แฟร์นันเดสกัปตันทีมปีศาจแดงออกมายอมรับความผิดพลาดของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมหลังการปลดเอริกเทนฮากพ้นตำแหน่งกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มตกต่ำอย่างหนักรั้งอันดับ สิบสาม ในพรีเมียร์ลีกเก็บได้เพียง สิบสอง คะแนนจาก สิบ นัด โดยเฉพาะความพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮม สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายของกุนซือชาวดัตช์บรูโน่แฟร์นันเดสออกมาเปิดใจว่านักเตะทุกคนในทีมต้องรับผิดชอบกับผลงานที่เกิดขึ้นรวมถึงตัวเขาเองด้วยแฟร์นันเดสยอมรับว่าเขาได้โทรศัพท์ไปขอโทษเทนฮากหลังถูกปลดออกจากตำแหน่งโค้ชและยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาไม่ดีพอทางด้านรูเบนอาโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนจะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ขณะที่รุดฟานนิสเตอรอยจะรักษาการไปก่อนในเกมยูโรปาลีกกับ พี เอ โอ เค และเกมลีกกับเลสเตอร์ต้องจับตามองว่ากุนซือคนใหม่จะพลิกฟื้นทีมให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือไม่แฟนผีแดงคิดยังไงกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามบ้านฟุตบอลเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดง